เนี่ยอย่างเงี้ยเจอแล้วเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เสีย เนี่ยครับผม ดูรู้เลยเงี้ยเราจะได้คัดออกถ้าเกิดปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเหม็นนี่ครับนี่คือประโยชน์ของการส่องเชื้อนะครับผมมันจะอาจจะตายด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าการส่องเชื้อทำให้เราเห็นทำให้เรารู้นะครับผม
วันนี้มาเรียนรู้เทคนิคการส่องเชื้อกันนะครับว่าเราควรจะส่องเชื้อประมาณวันไหนนะครับผมวันนี้ผมจะมีหลายวันนะครับหลายวันให้เราได้เรียนรู้ว่าพัฒนาการของเชื้อไข่แต่ละวันมันเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เห็นไหมมันขยับไหมครับ เราก็จะได้เรียนรู้การส่องเห็นไหมครับความสมบูรณ์นะครับ โอ้โหดิ้นใหญ่ไอตัวนี้คึกหน้าดูเลย ดูนะครับเส้นเลือดคมกริบเลย อย่างเงี้ยถือว่าสมบูรณ์มากนะครับอันนี้คือวันที่สิบนะครับจะกำหนดฟักสิ้นเดือนวันที่สามสิบ นะครับ จากวันที่สิบมาวันที่สิบสี่นะครับผมอันนี้สิบสี่นะครับ ไข่สิบสี่วันนะครับ จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามันตายมันอะไรเราก็จะได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปนะครับผม เนี่ย สิบสี่จะราวๆนี้นะครับผม เนี่ย เราต้องหัดเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็สังเกตแล้วก็ส่องเชื้อนะครับ จะให้ดูเรื่อยๆนี่ครับผม เนี่ยพัฒนาการเชื้อนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเห็นเป็นดำๆที่ผิดแปลกไปจากเพื่อนจากกลุ่มก็แสดงว่าไข่ต้องเสียนะครับเราจะได้คัดออก นะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันแตกต่างไปจากเพื่อนแสดงว่าโอกาสที่เขาจะเสียก็สูง นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเจอแล้วเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เสีย เนี่ยครับผม ดูรู้เลยเงี้ยเราจะได้คัดออกถ้าเกิดปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเหม็นนี่ครับนี่คือประโยชน์ของการส่องเชื้อนะครับผมมันจะอาจจะตายด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าการส่องเชื้อทำให้เราเห็นทำให้เรารู้นะครับผม ต่อมาสิบสี่แล้วก็จะเป็น สุดท้ายก็คือยี่สิบ นะครับ ยี่สิบวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเมษายนอันนี้คือยี่สิบผ่านมาห้าวันเราก็จะเห็นใยใยเส้นเลือดอยู่ประมาณนี้นะครับ เริ่มเป็นโครงสร้างเป็นโครงร่างนะครับผมห้าวันก็จะประมาณนี้ที่บอกว่าผมแนะนำว่าให้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอะเราส่องนะครับมันจะได้ชัดเจน นะครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะพอพอเห็นบ้างนะครับผมพอเห็นเส้นเลือดเส้นใยบ้างอย่างเงี้ย ครับมันก็จะไม่ชัดเท่าไหร่ แนะนำก็คือว่าผ่านไปสัก เจ็ดถึงสิบ วัน เนี่ยนะครับอันนี้ยี่สิบนะครับยี่สิบเมษายนกำหนดฟักก็วันที่สิบเอ็ด มีพฤษภานะครับผมก็จะเริ่มเห็นใยเส้นเลือดนะครับ เสียงท้องร้อง อันนี้คือ อันนี้ไม่มีเชื้อนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคนะครับในการส่องเชื้อให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับผมส่วนใหญ่ไข่ลักษณะแบบนี้มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผู้โพรงอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เชื้อตาย นะครับ โอเค